ผมรับได้กับอะไรกัน สวัสดีวัยรุ่นทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ครับผม F Pongpitak และวันนี้นะฮะเราก็กลับมาอยู่กันในรายการที่เราจะโผล่กันมาสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนั่นก็คือ DJ Gaming นี่กูจะเปลี่ยนชื่อรายการแล้วนะกลายเป็น ดีเจ เอฟ หัวร้อนเนี่ย <laughs> ไอ้เอ้ยแต่ละคลิปนี่ก็ลงทุนชิบหาย 2,000 3,000 4,000 เกลือทุกคลิปเลยไอ้เวน <laughs> ไม่เป็นไรคุณผู้ชมเพื่อคุณผู้ชมนะฮะเห็นเสียงตอบรับดีเราก็จัดให้สัปดาห์ละ1คลิปเลยนะครับผมและสำหรับสัปดาห์นี้นะครับเราก็อยู่ในเกมดีเกมเดิมนั่นก็คือ Summoners War นั่นเอง เนื่องจากว่าล่าสุดผมเห็นว่าทาง Summoners War เขามีการอัปเดตโปรโมชั่นการเติมเงินใหม่ล่าสุดเข้าไปผมรู้สึกว่ามันน่าจะมาอัดคลิปแล้วก็น่าเสี่ยงดวงพอสมควรก่อนที่จะเข้าไปดูคลิปกันนะครับผมต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งให้ภาคคลิปใหม่ของเราด้วยโอเคงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปกันเลยครับ ไป
Few moments later.
ตอนนี้นะครับเราเข้ามาอยู่กันในหน้า Summoners War กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก่อนอื่นเลยนี่เดี๋ยวก่อนนะผมรู้สึกว่าเขาเพิ่งมีการอัปเดตใหม่เข้ามานี่กิจกรรมถอด rune ถอด artifact ฟรีครับผมโอ้ นี่ถ้าเกิดใครเล่น Summoners War เนี่ยน่าจะรู้กันนะครับว่า rune กับ artifact เนี่ยคือปกติเราเล่นกันก็คือเวลาเราจะถอนทีอะไรทีเขาก็จะแบบว่าเสียเงินนะครับพอสมควรเลยผมยกตัวอย่างให้ดูแล้วกันอย่างคุณผู้ชมดูนะสมมุติว่าเราถอดเอา rune ตัวไหนดีเอาตัวนี้ละกันโพไซดอนไฟเราจะเสียเงิน แต่ช่วงนี้เขาสามารถถอดได้ฟรีๆเลยครับคุณผู้ชมเห็นป่ะผมถอดแล้วหลุดไปแล้วครับคุณผู้ชม นี่ถ้าเกิดใครเล่น Summoners War นะครับเรื่องการถอด rune ถอด artifact เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างสำคัญมากๆเนื่องจากว่าเวลาเราได้ rune ใหม่มาได้ artifact ใหม่มาเราก็อยากจะเปลี่ยนเพื่อให้ monster เราโหดขึ้นถูกป่ะและการถอด rune ใส่ rune tier มันเสียตังค์อ่ะ แต่ว่าช่วงเนี้ยเขามีกิจกรรมถอด rune กับ artifact ฟรีอยู่เว้ยถ้าตามระยะเวลาเนี่ยน่าจะประมาณวันที่31หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนี่ไงถอด rune กับ artifact ฟรีถึงวันที่31 มีนาปี 64 เวลา 23:59 น.ครับผม ก็ถือว่าใช้ได้นะเหลือเวลาอีกสัปดาห์หน่อยๆนะคุณผู้ชมจากวันที่ผมอัดนะก็ใครที่ปั้น rune ไปเยอะแล้วแบบว่าไม่ค่อยมีตังค์ไม่ค่อยมีหิน mana ปรับ rune อะไรเงี้ยช่วงนี้ฟรีรีบจัดการตัวเองเข้านะครับเอ้ยกิจกรรมแบบนี้ไม่ได้มาบ่อยๆแต่ถามว่าเขามาเรื่อยๆไหมเขามาเรื่อยๆครับแต่เขาจะมาในช่วงที่แบบมีกิจกรรมใหญ่ๆของ Summoners War อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบถอด rune ฟรีให้อะไรอย่างนี้นะฮะก็ใช้ได้เลยครับผมสำหรับกิจกรรมแรกนะครับโอเคต่อมาคุณผู้ชมฮะนี่เราก็จะมาดูกันต่อนี่ผมแอบเห็นหนึ่งอย่างนี่คุณผู้ชมเห ซูมเข้าไปเห็นไอ้แท่งนี่ไหมฮะเขาเรียกว่าหอคอย essence ครับคุณผู้ชม ล่าสุดนะฮะเขามีการอัปเดตใหม่เข้ามานะฮะนั่นก็คือระบบย่อย essence นะฮะจากใหญ่ไประดับรองลงมาเลย นี่ปกติเนี่ย essence เนี่ยเราก็จะ drop ได้จากพวก dungeon ใหญ่ๆ หรือว่า dungeon ทั่วไปใช่ไหมแต่เนี่ยคือบางทีเราแบบ drop essence ได้ไม่ตรงตามที่เราต้องการอ่ะเราแบบอยากได้อันกลางอันใหญ่อันเล็กอะไรอย่างเงี้ยบางทีมัน drop ไม่ตรงก็ค่อนข้างที่จะยากทีนี้ฮะเขามีระบบย่อยมาแล้วครับคุณผู้ชม นี่ผมยกตัวอย่างนะ ผมเอา essence ไฟนะครับนี่ essence ไฟระดับกลาง ย่อยไปเป็นระดับต่ำได้ 3 อัน สมมุติย่อย 5 ครั้งโป๊ะไปฮะวับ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 นี่ย่อยเรียบร้อยครับผมได้มาอีก 15 ชิ้นครับผมอ๋อ นี่คือเขาสามารถย่อยจากกลางไปเล็ก แล้วก็ย่อยจากใหญ่ไปกลางนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ ผมถือว่าค่อนข้างแจ๋วแหววนะสำหรับใครที่แบบว่ามี essence เยอะอย่างเงี้ยแล้วแบบเอ้ยมันขาดอยู่อันเดียวมันไม่ได้สักทีขาด essence เล็กขาด essence กลางเงี้ยก็สามารถมาย่อยได้แล้วนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะฮะว่านี่เขาก็มีผสม essence กันอยู่ก็สามารถใช้ได้ตามปกติทั่วไปนะครับคุณผู้ชมนะประมาณนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อัปเดตเข้ามารู้สึกว่าล่าสุดนี้การต่อสู้ต่อเนื่อง เดี๋ยวก่อนนะอยู่ไหนนะ ใช่เจอแล้วการต่อสู้ต่อเนื่องนะครับใน raid boss ต่างๆนะฮะตอนนี้รู้สึกว่าเขามีการอัปเดตกิมมิคเล็กๆน้อยๆเข้ามา คือคุณผู้ชมปกติเนี่ยถ้าเราเข้าแบบไอ้พวกอย่างเงี้ย10 ครั้งปล่อย bot อะไรอย่างงี้ถูกไหมแล้วก็จะได้ของมาแบบ 10 20 ชิ้นอะไรอย่างงี้ แล้วเราก็มาเลือกว่าอันไหนจะขายอันไหนจะใช้อันไหนจะเก็บประมาณนั้นซึ่งปกติเนี่ยเราจะกดขายของได้ทีละชิ้นทีละชิ้นทีละชิ้น แต่ครั้งนี้เราสามารถกดขายได้ทีเดียวแล้วเว้ยคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะทำให้คุณผู้ชมดูสักหนึ่งรอบฮะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปที่ dungeon รอยแยกแล้วกันเอาไฟแล้วกันอะโอเคคุณผู้ชมตรงนี้นะฮะก็ปล่อยให้มันสู้กันไปก่อนจนถึง 10 ครั้งนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะสามารถขายแบบที่เขาบอกจริงหรือเปล่าซึ่งจริงๆมันขายได้อยู่แล้วแต่ผมอยากแสดงให้คุณผู้ชมดูไง นะฮะเฮ้ยแต่ว่าเขาจะอัปเดตแค่การขายของอย่างนั้นเหรอไม่เขาจะต้องมีการปรับกิมมิคในเกมให้มันน่าเล่นขึ้นและช่วยผู้เล่นมากขึ้นเว้ยล่าสุดปล่อย auto ใน dungeon ลับได้แล้วครับคุณผู้ชม ซึ่งปกติเนี่ยหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ว่า dungeon ลับเนี่ยปกติเราอ่ะจะเก็บได้แบบเนี่ยเห็นปะเรากดทีต่อสู้ได้ทีละครั้งถูกไหมแต่ครั้งนี้นะฮะล่าสุดนะครับผมเขาสามารถต่อสู้แบบอัตโนมัติแบบใช้ที่เราใช้กันเมื่อกี้ได้แล้วนะฮะเนี่ยที่สู้กัน10 ครั้งเนี่ยใช้แบบประตูมิติอ่ะคุณผู้ชมคือเราสามารถใช้ได้แล้วนะครับผมอันนี้คือผมไม่สามารถให้คุณผู้ชมเห็นได้เพราะว่าตอนนี้ผมกำลังปล่อยมันต่อสู้อยู่นะตอนนี้ ชนะมาแล้ว1ตัวนะครับผม <laughs> อ่ะประมาณนี้คุณผู้ชมปกติอ่ะของพวกนี้คือเราจะต้องจิ้มแล้วก็ขายจิ้มแล้วก็ขายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ่ะอย่างเนี้ยจิ้มปุ๊บขายหรือเพิ่มระดับแต่สมมติครั้งนี้เราอยากขายแบบ item ที่เลือกเราจิ้มตรงนี้ฮะเห็นไหมคุณผู้ชมเห็นด้านล่างนี้ไหมขาย item ที่เลือกปุ๊บทีนี้เราก็จะสามารถเลือกขายที่เราไม่ต้องการได้แบบว่าเป็นพวกหินที่เอาไป up อะไรอย่างเงี้ยแบบเขาใช้ศัพท์อะไรอ่ะเขาใช้ศัพท์เขาว่าหินขยะอ่ะกดติ๊กเลือกหลังจากนั้นขาย item ที่เลือกโป๊ะ โป๊ะ โอเคคุณผู้ชมเป็นประมาณนี้นะฮะสำหรับการขายไอเทมที่เลือกเนี่ยเราก็จะไม่ต้องลำบากมากดขายทีละชิ้น2ชิ้นและทีนี้เราเลือกขายได้ตามใจชอบเลยฮะมันเป็นกิมมิคที่เพิ่มเข้ามาที่ค่อนข้างน่าสนใจแล้วก็เอื้อผู้เล่นพอสมควรเลยครับผมเดี๋ยวเรารอจบครั้งนี้และเดี๋ยวเราจะไปลองต่อสู้ auto ในโหมด dungeon ลับให้คุณผู้ชมดูกันโหลดเกมมาเล่นกันนะครับผมอย่ารอช้าเกมเล่นง่ายมากนะ Summoners War ใต้คลิปนี้มีลิงก์อยู่นะครับผมทั้ง Android และ iOS เล่นได้หมดเลยครับ เดี๋ยวรอจบก่อน น้องมังกรเราตายไปแล้วขายไปนี่ขอใช้โหมดใหม่หน่อยขายไอเทมที่เลือก การต่อสู้2ครั้งนะครับจบสิ้นลงแล้วมาเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเขาจะอัปเดต dungeon ลับได้หรือยัง dungeon ไคลอสนี่มาแล้วเฮลฮาวคูณ10 ครั้งครับคุณผู้ชมนี่ฮะปกติเขาทำไม่ได้นะแต่นี้อัปเดตใหม่ล่าสุดมาเขาทำได้แล้วครับผมบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันมีอะไรน่าตื่นเต้นอะพี่เอฟไม่คือมันเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆเว้ยคุณผู้ชมเข้าใจป่ะปกติเราต้องกดมืออะไรเงี้ยบางทีเราทำงานเราเล่นเกมอื่นอยู่เราอยากปล่อยบอทเงี้ยได้แล้ว work work บอกเลย work มากๆอ่ะนี่เราสิ้นสุดไปก่อนแล้วกันนะฮะเพราะว่าเราจะแสดงให้คุณผู้ชมดูเฉยๆนะครับประมาณนี้นะโอเค นะครับผมแจ๋วแหววฮะถือว่าตอบโจทย์มากๆกิมมิคที่เพิ่มเข้ามาไม่ธรรมดาจริงๆนะคุณผู้ชม เอ้ยเดี๋ยวนะรู้สึกว่าจะมีอีกอันหนึ่งป่ะถ้าผมอ่านอัปเดตไม่ผิดนะรู้สึกว่าการอัพ rune หรืออัพแบบ artifact อย่างนี้มันจะเร็วขึ้นจริงหรือเปล่าขอลอง test สักนิดปึ๊บ บึ๊บ เฮ้ย คุณผู้ชมเห็นมันผมป่ะเดี๋ยว คุณผู้ชมเร็วมากดูใหม่ ปึ้งฟืดดูนะฟืดปึ้ง ฟืดปึ้งโอ้โหคุณผู้ชมผมจะบอกอะไรให้ถ้าใครเป็นผู้เล่น Summoners War เก่าหรือว่าแบบเล่นมานานแล้วอ่ะเราจะมีความเอ่ยเฉยกับการอัปเดต rune หรืออะไรพวกนี้มากเว้ยมันช้ามากแต่นี่คือเขาปรับแอนิเมชันได้เร็วขึ้นซึ่งถือว่าเป็นกิมมิคอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ผู้เล่นเนี่ยแบบไม่ต้องมารีรออะไรมากมายอันนี้ไม่ได้มีอัปเดตอะไรที่เยอะแยะมากมายแต่ค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยนะครับถือว่าเป็นอะไรที่นะชอบมากส่วนกิจกรรมช่วงนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะและนี่นะครับก็คืออัปเดตใหม่ทั้งหมดนะเกี่ยวกับกิมมิคที่น่าสนใจที่สุดในณตอนนี้นะครับผมเอ้ยลืมอีกอย่างหนึ่งคุณผู้ชมโอ้โหพลาดไปได้ยังไงฮะจริงๆอันนี้ผมโปรโมทไปครั้งที่แล้วนะแต่ว่าเผื่อแบบเฮ้ยใครยังไม่ได้ไปรับของฟรีอย่างเงี้ยผมต้องบอกเลยนะครับว่าตอนนี้นะครับผมมันมีเกมใหม่ขึ้นมาที่ใช้คำว่าเป็นการอัปเดตจาก Summoners War ไปอีกเกมนึงเลยก็ว่าได้นั่นก็คือ Summoners War Lost Centuria นั่นเองครับผมซึ่งตอนนี้นะครับผม Summoners War Lost Centuria เนี่ยตอนนี้มีคนลงทะเบียนล่วงหน้าไปกว่า 4.5 ล้าน ID แล้วคุณผู้ชม ซึ่งปกติเนี่ยเราเล่น Summoners War ใช่ปะจะเป็นแบบ4ต่อ4ใช่ไหมแต่ Lost Centuria เนี่ยจะเป็น8ต่อ8เลยครับคุณผู้ชม เอาง่ายๆคือเป็นเกมค่ายเดียวกันแต่ว่ามีการแบบเอาตัวละคร Summoners War ไปอัปเดตไปทำเป็นรูปแบบเกมอีกรูปแบบหนึ่งหรือว่าทำให้มันสวยขึ้นนั่นแหละคุณผู้ชมก็แนะนำให้เล่นทั้ง 2 เกมเลยนะครับแต่ว่าตรงนี้แนะนำให้ไปลงทะเบียนแล้วใช่ไหมอย่าลืมตอนนี้เขามีโปรโมชั่นอยู่นั่นก็คือกิจกรรม cross กันระหว่าง Summoners War กับ Summoners War Lost Centuria ที่เขาบอกว่าเพียงแค่คุณผู้ชมนะฮะไปกดลงทะเบียนติ๊ก Summoners War ในหน้าลงทะเบียนหน้าของ Summoners War Lost Centuria นั้นคุณผู้ชมก็จะได้รับ scroll ส้ม 10 ใบพร้อมกับคริสตัลแดง 429 เม็ดเลยครับผมเดี๋ยวมาเห็นภาพคุณผู้ชมมากดให้ดูกันเลยดีกว่ากดเข้ามาแล้วฮะนี่เราจะอยู่หน้า Summoners War Lost Centuria Pre-Register Special Event นะครับคุณผู้ชมง่ายๆฮะเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับผมเพียงแค่คุณผู้ชมนะครับผมติ๊ก Select Summoners War ปุ๊บคุณผู้ชมก็จะได้รับ Mystery Scroll 10 อันแล้วก็คริสตัลอีก 429 อันเลยนะครับหรือว่าคุณผู้ชมเล่นเกมอื่นเนี่ยที่เห็นอยู่นะตอนนี้ก็สามารถติ๊กได้หมดเลยนะครับคุณผู้ชมก็จริงๆติ๊กไปหมดเลยก็ดีเหมือนกันนะ <laughs> แต่อย่าลืม Summoners War เนี่ยอันหลักเลยนะคุณผู้ชม พอติ๊กเสร็จปุ๊บนะครับเราก็ pre-register ไปหลังจากนั้นนะฮะเราก็จะได้รับของพิเศษไปเลยฟรีฟรีย้ำนะฟรีฟรีคุณผู้ชม ก็จะประมาณนี้ซึ่งอันนี้ผมมาบอกมาตั้งแต่ครั้งที่แล้วแล้วแต่ว่าเผื่อใครลืมอะไรอย่างนี้ก็เสริมเติมให้นิดนึงละกันเดี๋ยวคุณผู้ชมจะไม่เห็นภาพว่าเฮ้ย Summoners War Lost Centuria นั่นมันเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูสักนิดนึงละกันรู้สึกว่าลิงก์นี้จะเป็นของ Com2us เลยมั้งไหนลองดูหน่อยสิ อ๋อ นี่ไงคุณผู้ชม โอ้ดวลเดือดสไตล์8ต่อ8ฮะอุ้ยภาพสวยมากโอ้โหวาคิลี่ยังรอยืนแผงหน้าด้วยเฮ้ยแต่จะบอกว่ารู้สึกว่า Summoners War Lost Centuria เนี่ยตอนที่ผมไปดูคนอื่นรีวิวเล่นมาเขาแบบมีการกดสะท้อน damage อะไรด้วยแบบมันมีลูกเล่นที่เยอะมากขึ้นนะคุณผู้ชมก็ใช้ได้เลยนะฮะโอ้โหดูแล้วภาพสวยมากขออีกนิดนึงแล้วกันเนี่ยผมชอบตอนนี้มากเดี๋ยวดูตอน โพไซดอนน้ำ skill นะเดี๋ยวดูนะคุณผู้ชมนี่อันนี้เปิดปีกเดี๋ยวดูนะนี่ ยัดเดอร์ยังกับอควาแมนเปิดทะเบียนล่วงหน้าแล้วนะฮะใช้ได้คุณผู้ชมชอบมากนะอันนี้ก็อย่าลืมไปลงทะเบียนละกันนะครับโอเคมาถึงช่วงเวลาที่เราจะหัวร้อนกันแล้วตอนแรกทำใจอยู่นานมากจะซื้อแพ็คนี้ดีไหมมันไม่มีแบบคัมภีร์ส้มเยอะๆให้เราหัวร้อนอะแต่ว่าวันนี้เราบอกเลยว่าเราจะผ่านเพชรทั้งหมด 2,800 เม็ดหรือว่า40 ใบส้มนั่นเองครับ คุณผู้ชมเราไม่มี scroll ส้มเราก็พร้อมจะผ่านงั้นจ่ายตังค์ไปก่อนเลยคุณผู้ชมเฮ้ยทำเหมือนรวยอีจนก็จนไอ้เวรเติมเงินอยู่นั่นแหละ <laughs> ถ้าคุณผู้ชมพร้อมกันแล้วเราจะมาเปิดดวงของวันนี้ด้วยคำอธิษฐานด้วยน้ำตาคุณผู้ชมผมอยากได้ monster มากเลยตั้งแต่อัดคลิปมายังแบบไม่เคยได้ monster เลยป่ะเนี่ยที่มันอยู่ด้านล่างไฟฟ้าคือถ้าเกิดได้นะวันนี้ดวงดีแล้วแต่เปอร์เซ็นต์มันคือ 0.001 0.00 อะไรก็ไม่รู้ซึ่งแม่งไม่น่าได้ ขอ100เพชร100เพชร100เพชรเพื่อน100เพชร100เพชร น่ารักดูดี ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรได้ตั้ง10เพชรพ่อมึง <laughs> หรือว่า Summoners War ที่เราอัดมาเราไม่เคยผ่าแสงมืดเลยเนาะคุณผู้ชมว่ามันจะมาไหมผมมีความรู้สึกมันไม่มา เปิดน่ารักน่ารักด้วยคัมภีร์ส้ม3อันนะฮะที่เราไป drop ได้มาจากการหมุนพี่วานไป ตัวแรกแฮก ตัวที่2จัดไป ตัวที่3จัดไป อ่ะหินมโนจัดไปจินน้ำ ครับ คุณผู้ชมมันแย่ไปหมดแล้ววะเปิดมาไม่ค่อยที่จะสวยสักเท่าไหร่นะแต่ว่าเราจะใช้งบ 2,800 เม็ดถ้าเราเหลือ 7,000 เม็ดนะฮะเราจะหยุดทันทีผมขอ5ใบถ้าไม่ผ่าผมจะกดแสงมืด1ใบแบบคำอธิษฐานด้วยน้ำตาไปฮะไป1 2 3 4โอ้กระตุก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  โอเค5ใบเรายังไม่มาคัมภีร์แสงมืดที่เขาว่ากันว่าใบละ 1,000 คุณผู้ชมว่ามันมาปะผมว่ามันมาจริงๆยังไงมันก็มาคุณผู้ชมใบละ 1,000 เราอย่าทำให้เขาผิดหวัง ให้คุณผู้ชมดูนี่ครับคุณผู้ชมคัมภีร์แสงมืดครับ3ดาว 93.65% โอ้โห4ดาวแท้ 6% แล้วก็5ดาว 0.35% คุณผู้ชมว่าผมจะอยู่ใน 0.35 กันปะนี่คือทำคลิปมาที่กูยังไม่อยู่ใน 0.35 เลยนะแต่ 6% อะเคยผ่าครั้งเดียวครั้งเดียวจริงๆแม่งแบบได้ยักษ์แสงมันถ้าจำไม่ผิดแต่แบบอยากได้5ดาวอะคุณผู้ชมว่ามันมาปะ 93% 0.35 พ่อมึงตาย แฝงมืดอีก โอ้ my god โอ้ยใบละพันกู5ดาวธรรมดาก็ได้เพื่อนจริงๆ40ใบอ่ะขอผ่า5ใบพอเฉลี่ย8ใบเมื่อกี้ไปแล้ว6โอ้โห คุณผู้ชมขอ5ใบผ่า5ใบ5ใบ ไอ้เหี้ย อ้าเหี้ย อ้าเหี้ยมันไม่ผ่าเลยคุณผู้ชมมันไม่ผ่าเลยผ่ากู ผ่าให้กู เอ๊ะ อ้า แย่แล้วเหลือ 7,000 เมตรกูจะหยุดแล้วเกินว่ะ ผมว่าเกินว่ะมันกระตุกแล้วมันก็ไม่ให้ผมด้วยคือยิงขึ้นหน้าจอแม่งกระตุกกูก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกันคุณผู้ชมเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
Few moments later.
อ่ะผ่าแรกมาไหมยังไม่มาผ่าแรกมาไหมยังไม่มาผ่าแรก5ดาว5ดาว ได้แอดดาวายขออีกสี่พาสี่พาจริงสี่พาเพื่อนจริงๆเพื่อนกูขอเถอะเทปเนี้ยจริงๆเราเกลือมาหลายเทปแล้วจริงๆเพื่อน คำอธิษฐานโอ้โหไอ้เอ้ยอีก10ใบ เพื่อน40ใบมึงไม่ผ่ายกูจริงอ่ะอ่ะกูรัวเลยอ่ะ10ใบสุดท้าย อ่ะกูรัวแล้วอ่ะดูใจเอาดูใจเอา5ดาว ทำไมวะทำไมไม่เห็นเหมือนช่องอื่นเวลาเขาทำ Summoners War วะทำไมเขาผ่าทำไมกูไม่ผ่าวะไม่เข้าใจเลยขออีกผ่าได้ปะขออีกผ่าผ่าเดียวผ่าเดียวผ่าเดียวเลิกเลยเอาอีกแล้วเอาแล้วเนี่ยเกินงบอีกแล้วทะลุงแล้วทะลุงแล้วเอาจริง ใบเดียวใบเดียวใบเดียวเลิกเลิกเลิกจริงๆเลิกจริงๆกูยืนขึ้นเลยอ่ะกูยืนแล้วกูยืนแล้วเพื่อนใบเดียวกูเลิกเลยจริงๆอันนี้อารมณ์ส่วนตัวละนอกคลิปแล้วเพื่อนเรามันเกินงบไปเยอะแล้วเพื่อนเพื่อน เพชร1เม็ด1บาทนะคุณผู้ชมไอ้เพชรสีชมพู1เม็ด1บาทนะเฉลี่ยเนี่ยเพื่อนเราถลุงนายมาโอ้โหไอ้เอ้ย 5,000 เม็ดแล้วมึง เฮ้ย เฮ้ย ใบเดียว อีเหี้ยใบเดียวให้กูเหอะจริงๆ โอ้โห โอ้โห โอ้โหเหี้ยมาก โอ้โหไอ้ ไม่พาไม่พาเลยใบเดียว ใบเดียว monster เต็มไปหมดแล้วไอ้เหี้ยกดไม่ติดแล้วไอแพดกูเป็นเหี้ยเลยเนี่ยไม่เพื่อนไม่ใบเดียวใบเดียวเลิกเลิกเลิกจริงๆสาธุนะโมใบเดียวอ่ะมึงจะถลุง100ใบผ่าใบเดียวก็ลองดูก็ลองดู อ่ะมึงลองมึงลองเพื่อนมึงลองให้เขาเห็นกันทั้งประชาชีเลยเพื่อนว่ามึงอ่ะทำร้ายกู จาก 9,000 เพชรหายไป 6,000 2 ใบสุดท้ายคุณผู้ชมนี่คือ2ใบแห่งชีวิตผมไม่ขออะไรขอ5ดาวตัวเดียว5ดาวอยู่ไหน เจอแล้วคว้ามันมา ตั้งแต่ทำงานมาวันนี้คือวันสำคัญวันนี้คือวันที่มันจะผ่า5ดาวพ่อจ๋าแม่จ๋า ลูกเก็บตังค์มาเพื่อเติมเงิน Summoners War เขาต้องพาให้หนูแน่ๆหนูอยากจะบอกกับ Summoners War ว่า หนู รักครับพ่อมึงตาย ตอนนี้ในหัวกูมีเพลงเพลงหนึ่งลอยขึ้นมาหน้าชาปากชาปากชาไอ้นั้นก็ชาไม่รู้จะเปิดจ้าปาเจ๊เปิดจ้าปาเจ๊เปิดจ้าปาเจ๊บางเดี๋ยวให้ทีมงานเป็น insert แล้วกันมันคือเพลงอะไรของโจอี้บอยหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันจำไม่ได้แล้ว ผมรับได้กับเฮียอะไรตัดไปแล้วบ๊ายบายผู้ชมสวัสดีครับ อ้าวบูม